ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับวันนี้ มากันเยอะเลยก็ จะไปแล้วครับ พรุ่งนี้ต้องตื่น เช้า จะไปแล้วครับพรุ่งนี้ตื่นเช้าครับ ไว้รอบหน้ามาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะเข้ามากันเยอะเลยครับ ก็ไว้รอบหน้าเจอกัน โอ้ ขอให้มีความสุขในคืนวันศุกร์นะครับ บ๊ายบาย Good night ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ ไว้รอบหน้าเจอกันอีก ขอบคุณที่มาไลฟ์นะขอบคุณที่เข้ามาดูเช่นกันครับขอบคุณนะฮะ ถ้าเราขึ้นรูปเราจะมาบอกเจ๋งมาก ทำอาหาร sugar glider เสร็จพอดีโอเค ไปละบ๊ายบาย Good night sleep tight don't get a bug bite ดีครับ โอยาซึมิ อืมแป๊บนึงปิดไม่ได้ เฮ้ย อ่า นะฮะกำลังผมปิดไม่ได้อ๋อ ละ ไปแล้วบ๊ายบาย